ทำไมไม่ทำมันไม่ทำโอมันก็ไม่รับตังค์ของมันที่ของมัน
ไม่ใช่
เขาว่ามาทำงานไม่คือมาทำงานก็ยังจะจะมีปัญหาอีกมาทำงานก็มีปัญหาไม่มาก็มีปัญหา
เหมือนกันเลยสองคนอ่ะ
ค่ะ และแน่นอนค่ะว่างานในวันนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะสำหรับครั้งแรกค่ะ เมื่อวันที่ สามถึงห้า ตุลาคม ที่ว่าการ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน ศูนย์การค้า Imperial World สำโรงนั่นเองค่ะ สินค้าภายในงานของเรามีให้เลือกหลากหลายอย่างเลยนะคะ อาทิเช่น สินค้าเลยนั่นเองค่ะ และตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ
ท่านสยามสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้ความกรุณาในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ สร้างแหล่งสินค้าจากภาคอุตสาหกรรมสู่พี่น้องประชาชน จังหวัดสมุทรปราการจึงได้จัดทำโครงการ ร่วมกับ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด ผมขอเรียนเชิญท่านสยามสิริมงคลได้กล่าวเปิดงานการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพเพื่อประชา
Village Market Village สุวรรณภูมิครับแล้วที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าหรือว่า ผู้คนที่จะเดินมาซื้อก็ตามนะครับในวันนี้ต้องโดยสรุปก็คือจังหวัดสมุทรปราการนั้นเนี่ยได้จัดทำโครงการเพื่อที่จะเป็นการ สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องผู้ประกอบการบางส่วนของจังหวัดสมุทรปราการ นะครับให้เกิดรายได้ที่มากขึ้นแล้วก็เป็นการลดภาวะของค่าใช้จ่ายข้าวยากหมากแพงในปัจจุบันนะครับทุกอย่างก็แพงขึ้น และแน่นอนว่ารัฐบาลเองควบคู่ไปกับการกระตุ้น เศรษฐกิจของประเทศโดยรวมเช่นกันนะครับในวันนี้เราได้ยินได้ฟังมาเยอะละเรื่องโครงการคนละครึ่ง plus นะครับ plus ด้วย คนละครึ่ง plus นั้นการดูแลดูสิทธิ์ของเราตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ก็จะเป็นวันที่เราเริ่มที่จะกดรับสิทธิ์ต่างๆนะครับผลิตภัณฑ์ในจังหวัดสมุทรปราการเองก็เช่นเดียวกัน ในสมุทรปราการเองก็จะจะมีพี่น้องสามารถที่จะกดรับสิทธิ์ได้ ดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะทางทีมปกครองจังหวัดสินค้าส่วนหนึ่งก็เป็นสินค้าโดยพี่น้องชาวสมุทรปราการเองก็ขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องสินค้าจากชุมชนโอท็อปสามารถที่จะสร้างรายได้ไปถึงชุมชนนะครับก็โอกาสนี้ก็ต้องแสดงความชื่นชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของ
สินค้าราคาพิเศษ
ครับ
อันนี้นิดนึงนะคะขออนุญาต
ขนมกงเหรอ
ใช่ค่ะเป็นขนมโป่งกง
อืมหากินยากแล้วนะตอนนี้
เป็นอัตลักษณ์ของบางปลา
บางปลาอืม
และจะมีเฉพาะช่วงออกพรรษานี้เท่านั้นแต่เดี๋ยวเราตาพื้นถิ่นของบางปลา
ครับ ครับมาเยี่ยมมาก
ค่ะ ทำยากค่ะ
จ้ะ แต่มาทอดตรงนี้ไม่ได้นะต้องทอดมาจากบ้านมาขาย
ไม่ได้ค่ะ
จ้ะ
แต่เดี๋ยวจะฝาก
ปลาสวัสดีครับ เคยอืม
ไหมจ๊ะ
นะครับ
เคยไหมจ๊ะ
สินค้านี่ก็มีหลากหลายทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคนี่ของบางพีบางบ่อนี่เนี่ย นี่ ครบถ้วนนะครับ ได้ครับนี่ดูดีนะ กุ้งเหยียดพระสมุทรเจดีย์ ข้าวหลามมา ครับสวัสดีครับเออน่ากินน่ากิน อันนี้เราย่างมาแล้วก็มาขายตรงนี้เนาะ
ย่างมาที่บ้าน
ก็มาย่างตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ครับ
แล้วก็
อ๋อจากโรงงาน
การเอามาทำเป็น
เอามาประคำ
Product
อืม
ที่ทำมาจากวัสดุเหลือใช้จากโรงงาน
ครับอ่าดีมาก
ได้รับรองมาตรฐานมขชด้วย
ครับ ได้ขอให้โชคดีนะครับครับ มันมาเอ่อจัดพื้นที่ให้ขายโดยที่เราไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ ก็ต้องขายให้ถูกกว่าข้างนอกนะครับ เราก็มีรายได้เพิ่มขอให้โชคดีนะ
นักข่าวขอสัมภาษณ์
ฮะ งานจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดนะครับเป็น โดยการ ดำเนินการของจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ นะครับ พี่น้องประชาชนผู้ประกอบการต่างๆนะครับเป็นการเชื่อมโยงเอาสินค้าไม่ว่าจะสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นปลากระป๋องน้ำปลาน้ำมันหอยนะครับ จนไปจนถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับที่เกิดขึ้นจากผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเองนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่ผู้คนต้องใช้ทั้งสิ้นนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนั้นได้เล็งเห็นถึงภาวะเศรษฐกิจที่ที่ต้องบอกว่าทุกคนก็อยู่ในภาวะความยากลำบากนะครับคนขายก็ขายยากคนซื้อก็ซื้อของแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัดเองจึงเป็นคนกลางเชื่อมโยงสินค้าราคาถูกไม่ว่าจะจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือจากชุมชนก็ตาม มีได้ผลสองประการ นะครับ หนึ่งก็คือเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยพี่น้องชาวสมุทรปราการเองหรือผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดสมุทรปราการ สองก็คือในซีกของผู้ซื้อก็สามารถที่จะซื้อสินค้าที่มีความจำเป็นในราคาถูกได้จึงเรียกว่าเป็นการเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ผลิตมาจนถึงมือผู้บริโภคโดยจังหวัดสมุทรปราการนั้นได้ดำเนินการในทุกพื้นที่ทุกอำเภอของจังหวัดสมุทรปราการวันนี้เนี่ยเป็นจุดดำเนินการที่อำเภอบางพลีที่ศูนย์การค้า วิลเลจ มาร์เก็ตวิลเลจ สุวรรณภูมินะครับบนริมถนนบางนาตราดแห่งนี้จะจัดขึ้น สาม วันตั้งแต่วันวันนี้เป็นวันแรก สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้พี่น้องประชาชนชาวพี่น้องชาวบางพลีหรือใกล้ที่มาใช้บริการศูนย์การค้าแห่งนี้เนี่ย ได้มาเยี่ยมผลิตภัณฑ์ของจังหวัดสมุทรปราการและเป็นสินค้าที่ราคาถูกมีมีหมดครับของกินของใช้ผลิตภัณฑ์จากอุตสาหกรรมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ โอท็อป ครับ